สวัสดีครับพบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะ วันนี้เป็นวันศุกร์ นะพอดีเมื่อวานผมเพิ่งเดินทางกลับมาจากจังหวัดตากนะแล้วก็ วันนี้ก็ให้ลูกน้องนะ จัดการแพ็คพระนะเคลียร์พระให้กับทุกท่าน วันนี้ต้องบอกก่อนนะพี่นะว่าชุดนี้คือพระชุดใหม่ที่เข้ามานะ หลายท่านไม่เคยเห็นแน่นอนนะเพราะว่าผมเพิ่งลงวันนี้ครั้งแรกจากที่ผมเคยเกริ่นไว้ว่า ผมจะนำสมเด็จเอามาไลฟ์ให้กับทุกท่านได้ชมพระสมเด็จชุดนี้เป็นพระใหม่ทั้งชุดนะฮะไม่มีพระเก่าเลยแม้แต่องค์เดียวนะแล้วก็ พระที่ได้มาเนี่ยส่วนมากแล้วจะเป็นพระเลี่ยมทองแล้วก็จะเป็นพระที่เป็นพวกเขี้ยวงานะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวขอลงในวันถัดไปเลยกว่านะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาพระลงย่อยๆบ่ายๆวันนี้นะทีแรกว่าวันนี้ตั้งใจว่าจะไม่ลงคลิปนะแต่วันนี้เอา มาลงสักหน่อยนะเดี๋ยวจะแจ้งราคานะว่าแต่ละองค์นั้น เป็นพระราคายังไงกันบ้างโดยเฉพาะสมเด็จผมบอกเลยว่าสุดยอดมากๆเลยพี่นะแต่ละองค์นะแถวละ8นะฮะสมเด็จเนี่ย ยังมีอีกจำนวนหนึ่งแต่ไม่เยอะน่าจะสักประมาณแบบประมาณนี้แหละฮะแต่ว่า ผมคัดสวยไว้ในชุดนี้แล้วนะเพราะนั้นแล้วก็ ใครจะรอชุดหน้าก็คือพูดง่ายชุดนี้ไปแล้วก็ไปเลยนะบอกเลยว่าคือสุดยอดพระสมเด็จเพราะว่าเขาเล่นแต่พระเก่าๆนะเล่นแต่พระเก่าๆแบบแนวอย่างนี้เลยนะแนวอย่างนี้เห็นเลี่ยมอย่างนี้นะแต่เลี่ยมอย่างนี้นะ มีเลี่ยมแบบนี้ด้วยนะก็จะ คนละราคานะคนละราคากันไปนะเดี๋ยวจะ บอกว่าแต่ละองค์ราคายังไงกันบ้างนะอ่ะก่อนอื่นเลยขออนุญาตซูม ฟังนะครับพี่นะฟังผมจะ บอกว่าเป็นองค์ที่เท่าไหร่นะราคาที่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นแคปพระไม้ผมเนี่ย พยายาม บอกผมว่าเป็นองค์ที่เท่าไหร่นะราคาเท่าไหร่ด้วยนะผมจะได้จำได้นะฮะจะได้หยิบถูกองค์นะ อ่ะมาพบกับสมเด็จองค์แรกเลยนะฮะ อันนี้เป็นวัดเกตนะฮะนับดูนะ1 2 3 4 5 6 6 ชั้น 6 ชั้นหักซ่อมนะฮะชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะสำหรับพระหักซ่อมนะฮะ อาจจะวัน พรุ่งนี้อีก1วันหรือเปล่านะเพราะว่า วันนี้วันศุกร์เนาะเสาร์อาทิตย์อ่ะอาจจะมี ศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่อาจจะมีไม่เยอะนะฮะ นี่อาจจะมีไม่เยอะ หักซ่อมนะหักซ่อม นะอย่างที่ผมเคยเรียนแล้วก็ชี้แจงไว้ทราบก่อนหน้านี้แล้วนะ นี่นะ 1,700 บาทนะ 1,700 บาท อ่ะอันนี้หัก3ท่อนเลย พี่เชื่อไหมฮะผมไม่ได้โกหกนะ ผมเคยเห็นงานประกวดเนี่ยที่แตกๆหักๆแบบเนี้ยเขาขายกันชิ้นหนึ่ง 30,000 40,000 เลยนะ เขาเคยเห็นเขาขายกันนะ อย่างเงี้ย 1,700 บาทนะพี่นะเอา 1,700 บาท 1,700 บาทราคานี้ รวมจัดส่งฟรีนะแล้วก็เก็บเงินปลายทางด้วยนะสำหรับลูกค้าที่ซื้อหาครั้งแรกนะ ต้องโอนเงินก่อนนะครั้ง2ครั้ง3นี่เก็บเงินปลายทางได้ องค์ที่3นะฮะองค์ที่3นะ พระเนี่ยก็จะมีบินมีหักมีซ่อมนะฮะองค์ที่สามนะ1,700 บาทนะพี่นะ1,700 บาท องค์ที่สี่ฮะ แต่ละองค์เนี่ยหักต่างกันนะฮะเพราะว่าเขาเป็นคนชอบความเก่าความคลาสสิกนะฮะ แต่เขาจะไปหาจากตรงไหนมาเนี่ยผมไม่ทราบนะผมเพราะว่าผมมีหน้าที่แค่ซื้อต่อจากเขามานะแล้วก็มาแบ่งให้กับทุกท่านนะบางองค์เนี่ยเขาซื้อขายกันเนี่ยเคย บางองค์เนี่ยซื้อขายกันหลักหลายๆพันเกือบหมื่นนะฮะ นะบางองค์เนี่ยเจ้าของเนี่ยเขาซื้อเกือบหมื่นนะแล้วผมเอามาขาย 1,700 ผมบอกเลยว่าราคานี้ถือว่าต้องรีบซื้อเลยนะ องค์ที่ห้านะฮะองค์ที่ห้าฐานแซม เนี่ยเจ้าของซื้อมาเนี่ย 1,700 1,800นะเอ้ย8,000 9,000นะ 7,000 8,000 9,000นะฮะแล้วก็เอามาขายราคานี้นะฮะผมบอกเลยว่าที่สุดแล้วพี่นะ มันไม่มีที่ไหนฮะนะ ผมบอกแล้วว่าซื้อพระเล่นพระเนี่ยถ้ารีบร้อนขายเนี่ยไม่เจอมุมไม่เจออะไรเนี่ย ก็จะได้ราคาแบบนี้แหละครับพี่นะนี่คือเรียนด้วยความเป็นจริงเนาะ คือใครที่รับในสิ่งที่ผมพูดได้จะเข้าใจนะฮะ ต่อไปเป็นองค์ที่หกนะ ผมบอกแล้วเก่าทุกองค์นะเก่าทุกองค์ นี่องค์ที่หก พระแบบนี้พระคลาสสิกนะพระคลาสสิก ใครที่เล่นสมเด็จเก่าๆนะมองก็จะเข้าใจนะ นี่องค์ที่หกนะ องค์ที่เจ็ด <coughs> นี่ ฐานแซม พระพวกนี้เป็นพระเก่าทั้งหมดนะฮะเนื้อหาเดียวกันเลยนะ ฐานแซมนะ เก่ากึกเลยนะเก่ากึกเลย องค์ที่เจ็ดนะ 1,700 บาทนะครับ องค์ที่แปดนะฮะ พิมพ์ใหญ่นะองค์ที่แปด 1,700 บาท ส่วนมากจะเป็นพระหักซ่อมนะอาจจะแตกต่างในลักษณะนะฮะอาจจะแตกต่างในลักษณะกันนะ แต่ว่าเป็นพระเก่า ดูจากการเก็บของเขาแล้วน่าจะซื้อหลายเจ้านะพี่นะน่าจะซื้อหลายเจ้า สวยๆนะฮะสวยๆนะผมบอกเลยนะ องค์ละ 1,700 บาทนะองค์ที่แปด <coughs> อ่ะต่อมานะ องค์ที่เก้า องค์ที่เก้านะ องค์นี้เอา แบบ ไวๆเลยนะเอา 1,700 บาทนะ 1,700 บาท นี่ 1,700 บาทองค์ที่เก้า องค์ที่10 องค์ที่10สมเด็จมีหลายราคานะพี่นะสมเด็จมีหลายราคานะองค์ที่10นะดูเนื้อหานะฮะ ดูเนื้อหานะ องค์ที่10นะ 1,700 บาท พระบ้านๆจริงๆเลยนะบอกเลยนะองค์ที่11นะ องค์ที่11เพราะว่ารอบนี้สมเด็จเยอะนะองค์ที่11องค์ที่12นะ 1,700 บาทนะนี่นะเกศบัวตูมนะ องค์ที่12นะ 1,700 บาทองค์ที่12นะฮะ องค์ที่13 1,700 บาทนะจนกว่าจะเปลี่ยนราคานะฮะเดี๋ยวผมพูดเปลี่ยนราคาจะได้ทราบนะ แคปรูปนะแจ้งมาว่าเป็นองค์ที่เท่าไหร่นะอย่างเงี้ยองค์ที่13นะฮะ 1,700 บาทนะครับผมนะ วันนี้จริงๆตั้งใจว่าจะไม่มานะพี่นะจะมาทีเดียววันพรุ่งนี้นะแต่วันนี้เลยมาสักหน่อยเนาะ องค์ที่14นะ องค์ที่14 14 1,700 บาทนะองค์ที่14ชุดนี้สวยเลยนะองค์ที่15องค์ที่15นี่สวยเลย 1,700 บาทนะองค์ที่15นี่ องค์ที่16นะ องค์ที่16นี่ 1,700 บาทนะ องค์ที่16นะ 1,700 บาท <coughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูนะฮะราคาจะขยับแล้วนะราคาจะขยับแล้ว องค์ที่16แล้วต่อไปเป็นองค์ที่17เป็นองค์ที่17นะเลี่ยมมาแบบนี้นะฮะ เลี่ยมมาแบบนี้เมื่อก่อนเนี่ยท่านเคยแบ่งไม้ผมประมาณ 4-5 องค์ ผมขายองค์ละ 4,000 5,000 นะจริงๆนะอันนี้เรื่องจริงนะต่อหน้าพระเลย ผมขายในองค์ละ 4-5,000 ผมก็ต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นอ่ะเขาบวกผมแพงผมก็มาบวกนิดนึงนะ แต่รอบเนี้ยผมได้มาหลายองค์เลยนะใจอ่อนแล้วนะได้ใจอ่อนมาก็ แบ่งปันให้กับทุกท่านเลยนะ อย่างองค์นี้นะองค์นี้นะองค์ที่10เดี๋ยวนะ8 16 17องค์ที่17แล้วนะ องค์ที่17นี่เอา 2,000 บาท นะองค์ที่17นะเอา 2,000 บาท ถ้าแกะมานะพี่เอ้ยผมบอกเลยสุดยอดนะ องค์เอา 2,000 บาทนะองค์ที่17นะ องค์ที่18นะฮะ 2,000 บาทนะ สมเด็จแถวล่างสุดในกล่องเนี่ยนะแถวล่างสุดในกล่องเนี่ยองค์ละ 2,000 บาท เนี่ยนะ 2,000 บาทนะ สุดยอดความคลาสสิกเลยนะนี่ ชุดนี้ผมขายซื้อขายกันเป็นแสนได้สบายๆเลยนะพี่นะ เอามาแบ่งปันให้กับทุกท่านในราคาเบาๆนะใครเจอวันศุกร์เนี่ยก็ขอให้มีความสุขในการชมพระเครื่องนะฮะ นี่ 2,000 บาทนะ 2,000 บาท นะ17 18 19นะ19 2,000 บาท20นะ องค์ที่20นะ 2,000 บาท เหมือนมีใครเลื่อยไม้แล้วนะ เก่ามากๆนะ องค์ที่20 2,000 บาทนะ องค์ที่21นะ 2,000 บาทผมบอกเลยว่าแกะพลาสติกออกมานี่โอ้โหว้าวเลยนะ นี่ ดูนะฮะนี่ไม่ได้เก่าเล่นๆนะฮะ ไม่ได้เก่าเล่นๆพลาสติกนี่โดนแล้วจะหักแล้วนะฮะ นี่นะ18 19 20 21 22 18 16 17 18 19 20 21 21นะ21 8 16 17 18 19 20 21นะ21นะ 2,000 บาทนะ ต่อไปเป็น22อันนี้เป็นวัดเกตนะเป็นวัดเกตนะ22ไม่เห็นอะไรแล้วนะฮะ วัดเกตนะ เอา 2,000 บาทนะ วัดเกตนะเอา 2,000 บาทนะ22นะ23อันนี้ก็เป็นวัดเกตนะ23เอา 2,000 บาทผมบอกเลยว่าเก่าสุดๆคุ้มตังนะ คุ้มตังนะ22นะฮะ23นะ23นะ24นี่ พิมพ์ใหญ่นะ24พิมพ์ใหญ่ได้มาแค่เนี้ยนะ เนี่ยเอา 2,000 บาทนะพี่นะเอา 2,000 บาท อ่ะแต่ท่านอาจจะงงเนาะ นี่นะ ช่องเนี่ยมันมีช่องละ8 8 1 8 8 2 16 8 3 24เนาะ ดูอย่างนี้นะอ่ะต่อไปนะ มาดูสมเด็จด้านนอกนะมาดูสมเด็จด้านนอกเดี๋ยวผมเรียกชื่อใหม่กันแล้วกันเนาะ อันนี้สมเด็จเขามีตรายางเป็นบางขุนพรหมมีกล่องนะ มีกล่องผมถอดกล่องออกนะฮะเป็นกล่อง มีตราวัดไหม เหมือนมีกล่องแปะตามีกล่อง เขียนว่าสมเด็จอยู่นะฮะ อันนี้เอา 1,000 1,700 บาทเหมือนกันนะเอา 1,700 บาทนะเอา 1,700 บาท นี่มีตานะมีตายางนะหนึ่ง องค์ที่หนึ่งนะองค์ที่หนึ่งตรายางนะฮะ อ่ะองค์ที่สองตรายางนะ องค์ที่สองนี่เป็นพิมพ์อะไรเอ่ย เป็นพิมพ์เหมือนพิมพ์ฐานคู่หรือเปล่านะ เป็นพิมพ์ฐานคู่นะ เนี่ยเอา 1,700 นะองค์ที่สองนะฮะ 1,700 นะ อ่ะองค์ที่สาม นะพิมพ์ใหญ่ บางขุนพรหมนะ บางขุนพรหมนะดูนะ นี่ 1,700 นะ 1,700 ราคานี้ไม่มีที่ไหนนะพี่นะผมแบ่งให้วันนี้นะ นี่ พระเหมา 100% นะพระเหมาพระบ้านจริงๆ 100% นะฮะ เหมาตามบ้านแล้วก็มาคัดนะฮะ 1,700 บาทองค์ที่สี่นะฮะอ่ะผมมีพระเบาๆเลี่ยมมีมา6 องค์ เดี๋ยวผมแบให้ดูอย่างนี้ก่อนเลยเนี่ยมีมา6 องค์ นี่ เลี่ยมแบบนี้เลยนะฮะเลี่ยมแบบนี้เลยคุ้มๆเลยนะฮะ เดี๋ยวไล่เรียงไปทีละอย่าง <laughs> เรียงมั่วไปแล้ว นะเดี๋ยวไล่เรียง วันนี้ใครทันก็ทันนะไม่ทันก็แล้วแต่เลยนะพี่นะเพราะว่า ผมลงวันนี้วันเดียวนะวันพรุ่งนี้ก็ช่วงเช้านะก็รอนะฮะ อันนี้หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะฮะ หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะฮะ หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ ฟังราคานะครับพี่นะฟังราคานะ เอา 1,100 บาท เอา 1,100 บาทเอาแค่นี้พอนะฮะเอาแค่นี้พอนะฮะแต่พอเลี่ยมนี่ก็คุ้มแล้วนะ อันนี้หลวงพ่อฉุยนะฮะ หลวงพ่อฉุยนะฮะ นี่ เฉพาะเลี่ยมก็อย่างว่านะคลาสสิกนะฮะ เฉพาะเลี่ยมแล้วนะเอา 1,100 บาทนะไม่มีต่อนะฮะไม่มีต่อว่าเอา 1,000 นะฮะไม่มีนะฮะ เอา 1,100 บาทบวก100เดียวนะฮะ หากค่าส่งแล้วแทบไม่ได้อะไรเลยนะฮะแทบไม่ได้อะไรเลยนะ นี่อันนี้หลวงพ่อเอี่ยม นะหลวงพ่อเอี่ยม ผมไม่ถ่ายรูปซ้ำนะครับพี่นะไม่ถ่ายรูปซ้ำนะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ผมลงพระในช่วงบ่ายเนี่ยเดี๋ยว ผมชาร์จแบตรถไถไว้นะจะไปถ่ายขยะนะอันนี้ 1,100 นะหลวงพ่อเอี่ยม อ่ะองค์นี้นะ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อฉุยอีกหนึ่งองค์นะหลวงพ่อฉุยมี2 องค์นะฮะ อ่ะจะได้รู้ว่าองค์ไหนเนาะเพราะว่า ถ้าอย่างนี้นะถ้าใครแคปมาเนี่ยจะได้รู้นะ จะได้รู้นะ นี่ เอาองค์ละ 1,100 นะอันนี้เป็นองค์ที่สองนะอันนี้เป็นองค์ที่สองนะ เอาองค์ละ 1,100 อ่ะหลวงพ่ออะไรอ่ะหลวงพ่อแก้วนะ หลวงพ่อแก้ว หลวงพ่อแก้ว 1,100 บาทนะ 1,100 บาท ราคานี้ ขายอย่างกับมิจฉาชีพนะ หลวงพ่อแดง ปี03ได้ยินเหมือนเสียงคนเลื่อยไม้นะ ปี03นะเนี่ยเลี่ยมแบบนี้นะ 1,100 เลี่ยมก็ไม่ได้แล้วนะเอา 1,100 นะเอา 1,100 นี่อันนี้ผมบอกเลย สุดยอด อันนี้ผมดูแท้เลยพี่แต่ว่า ผม ไม่ทราบที่ อันนี้ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องการขายนะเขาเรียกว่ากิ่งตั๊กแตนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่ดูนะดูนะว่าแท้ไหมนะ อันเนี้ยเขาเหมือนมีอุดอะไรสักอย่างหนึ่งนะแต่ว่าอุดเนี่ยน่าจะหลุดหมดแล้ว แต่ว่าเนื้อพระเนี่ยเป็นสำริดเลยนะเป็นสำริดเลย เป็นสำริดแท้เลยนะอันนี้นะ เป็นสำริดแท้เลย แต่ผมไม่ทราบที่นะผมไม่ทราบที่ แบบนี้ผมขอเลยแล้วกัน ผมว่าเจ้าของน่าจะซื้อมาเป็นหมื่นนะเอาเรื่องจริงนะเจ้าของน่าจะซื้อเป็นหมื่นนะเหมาพระเนี่ยเหมาหมดแพงไหมบางคนอยากรู้นะฮะ ผมเหมาพระวันนี้นะเกือบ 300,000 บาทนะเกือบ 300,000 บาท องค์นี้ผมว่า ต้องซื้อเป็นหมื่นต้องซื้อเป็นหมื่น เขาเรียก พระกริ่งอะไรสักอย่างเนี่ยนะ มันติดปากอะ องค์นี้ผมเอา 2,500 นะไม่ลดนะฮะผมขอไม่ลดนะพี่นะเพราะว่า ถ้าขายไม่ได้เนี่ยบางคนถามว่าผมเก็บไหมผมมีนะฮะพระที่ผมไปเหมามาแล้วผมขาย ขายแล้วไม่โดนราคากับลูกค้าหรือว่าผมคิดอยากจะเก็บเนี่ยผมก็เก็บไว้นะฮะอย่างเงี้ยผมเอา 2,500 นะ อ่ะอย่างเงี้ยเจ้าของซื้อ 2,000 อันนี้ผมบอกเลย ถ้าผมเขียนเองเนี่ยขอให้ผมแบบ ให้ผมตายเลยนะถ้าอย่างเงี้ยนะถ้าผมเขียนเองนะขอให้ผมตายเลยนะมาแบบนี้แบบนี้เลยนะ เขาอาจจะใส่กล่องอื่นมาก็ได้นะพี่นะเขาอาจจะใส่กล่องอื่นมาก็ได้ แต่เนี้ยเขาบอกว่าเป็นทองคำตะกรุดทองคำแต่ผมมองว่าเป็นน่าจะเป็นตะกรุดทองคำแบบตะกรุดทองคำเปลวตะกรุดทองคำอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ได้แบบถึงกับทองคำแบบ แท้จริงอะแต่ว่าเป็นทองคำเปลวนะอันนี้ผมพูดจริงๆนะผมนำเสนอเรื่องจริงเนี่ยคุณรับกันได้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าผมเล่านิทานไม่เป็นนะผมเล่านิทานไม่เป็นนะตอนแรกก็ไม่ค่อยไม่เป็นด้วยพี่นะเพราะว่านำเสนอแต่ความจริงพูดแต่ความจริง นะอ่ะอย่างเงี้ยเขียนไว้ 2,000 เนี่ยผมเอาเลยนะผมเอาไวๆนะ ผมเอา 1,200 เอา 1,200 นะอันนี้ไม่ต้องไปนึกถึงมันนะอันนี้ไม่ต้องไปนึกถึงมัน นะอันนี้ไม่ต้องไปนึกถึงมัน นะเดี๋ยวจะมาซีเรียสนะว่าโอ้อันนี้เจ้าของซื้อ 2,000 จริงนะผมลบให้เลยนะนี่นะ นี่นะเอา 1,200 นะเอา 1,200 ผมไม่รู้หรอกว่าเป็นกล่องของเขาไหมนะเอา 1,200 เลยนะเขียนไว้เลยนะเอา 1,200 เอา1,200นะฮะ อ่ะ อันนี้ซุ้มกอ ซุ้มกอนี่เอาเบาๆนะเอา1,000นะ เนี่ยเอา1,000เนี่ยเอา1,000พิมพ์ใหญ่มีกระหนกนะเอา1,000ราคานี้ไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วพี่นะเอา1,000นะ นี่เส้นได้ เส้นได้ปะ เดี๋ยวนะ เจดีเปล่า เดี๋ยวนะ บางขุนพรหมมานะ อันนี้เอา1,700นะพี่นะเอา1,700 บาทนะเอา1,700 บาท อันนี้หลวงปู่ทิม ผงพายกุมารนะฮะผงพายกุมารที่ทำขุนแผนพายกุมารนะ มีเลข442นะ442เอา1,200 บาท เอา1,200 บาทนะหลวงปู่ทิมนะฮะ นี่ อันนี้เส้นได้นะเส้นได้บางขุนพรหมนะ โอ้โห องค์นี้เอา2,000 บาทนะพี่นะเอา2,000 บาท เอา2,000 บาท เอา2,000 บาท โอ้โหเนี่ย2,000 บาท ฟองเต้าหู้เลยนะเอา2,000 บาท อาจจะมีร้านนะ อาจจะมีร้านมีซ่อมนะพี่นะมีซ่อมนะ มีซ่อมนะนี่มีซ่อม เห็นไหมผมไม่ได้ตอแหลผมพูดจริงนะ แต่จริงผมเกือบจะมองไม่เห็นนะเอาเรื่องจริงนะมีซ่อมเอา2,000นะเอา2,000นี่หลวงพ่อเดิมเนี่ยพี่ดูเอา มีจานทุกองค์ แบบนี้เอา1,000นะ เอา1,000นะเดินซื้อตรงไหนได้ซื้อนะฮะนะเดินซื้อตรงไหนซื้อนะ ไม่จำเป็นต้องซื้อผมนี่ องค์นี้1,500 บาท 1,500 บาทองค์นี้นะฮะเขาหากันให้ควักพี่ นี่เขาหากันให้ควัก นางพญานะนางพญา อ่ะ อันนี้ ซุ้มกอ อันนี้รู้สึกจะเป็นพิมพ์กลางหรือยังไงนะฮะพิมพ์กลางนะ อันนี้เอา1,000นะเอา1,000อาจจะสึกไปเยอะหน่อยแล้วนะฮะ ใครที่เล่นสายดินนะจะทราบดี อันนี้เป็นตะกรุดอะไรผมไม่รู้นะพี่นะผมมองเหมือนเป็นนาคเป็นอะไรเงี้ยนะ ผิดถูกต้องขออภัยนะครับพี่นะผิดถูกต้องขออภัยนะ มีจานนะมีจานนะเขาเรียกอะไร หัวใจ โลกธาตุอะไรสักอย่างนะโลกธาตุอะไรอย่างเงี้ยนะ เอา1,200นะอันนี้นะเอา1,200 อันนี้อะไรเขาเรียกอะไรนะกรุอะไรพนมลอก หลวงพ่อคล้ายนะปิดตาหลวงพ่อคล้ายนะเอา1,500นะเอา1,500ปิดตาหลวงพ่อคล้ายกรุวัดพนมลอกนะเอา1,500ดูง่ายมากเลย เนี่ยเอา1,500พระแท้นะพี่นะเจ้าของเขาอยู่ไม่ไกลจากวัดสักเท่าไหร่นะฮะอยู่คนละจังหวัดนะแต่ไม่ไกลกันนะ อ่ะอันนี้ก็แท้นะแต่ผมไม่ทราบที่นะใครรู้ที่ก็จัดไปนะฮะ เอา1,200นะเอา1,200อ่ะองค์สุดท้ายแล้วเนาะองค์สุดท้ายแล้ว วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอเนาะสำหรับวันศุกร์นี้นะฮะ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็จะไปตัดหญ้าต่อแล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายหญ้านะถ่ายขยะแล้วก็เดี๋ยวก็ แพ็คพระนะตอนนี้แพ็คเสร็จแล้วนะเหลือแค่แปะชื่อที่อยู่นะ ของใคร ยังไม่ได้รับพระอะไรยังไงก็แจ้งนะพี่นะเพราะว่าผมทำงานเนี่ยบางทีเนี่ยผมต้องเรียนด้วยความเคารพอย่างนี้คือผม ไม่ได้อยู่หน้าพระแบบนี้ตลอดเวลาเพราะว่า ส่วนมากแล้วผมจะใช้ชีวิตกับการเดินทางไปดูพระซะมากกว่าแล้วเวลาการทำงานนะผมจะทำการแบบลิงก์กับลูกน้องที่อยู่ที่บ้านนะฮะเพราะว่า ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนกำลังเขาเรียกว่าอะไรกำลังรวบรวมข้อมูลนะในการที่จะจัดตั้งบริษัทนะจัดตั้งบริษัทพระเครื่องนะ น่าจะเป็นชื่อบริษัทเพชรพิจิตรพระเครื่องนะก็ ผมก็จะมีเครือข่ายในการที่จะเหมาพระเนี่ยตอนนี้ผมมีเครือข่ายอยู่1 2 3 4ประมาณ6ช่องนะใน YouTube นะประมาณ6ช่องนะแต่ผมยังไม่ได้บอกว่า ช่องไหนที่เป็นช่องของเพชรพิจิตรบ้างยังไม่ได้บอกแต่มี6ช่องนะแต่ว่าช่องหลักๆเลยเนี่ยก็คือช่องของผมช่องนี้เลยนะช่องนี้เลยเพราะนั้นพระ หัว ก็จะอยู่ที่ผมนะเพราะฉะนั้น ผมเนี่ยอาจจะมีลูกน้องคอยไลฟ์ในต่อไปเพราะว่าผมจัดตั้งมาเป็นบริษัทก็คือพยายามที่ตอนนี้ก็พยายามที่จะรวบรวมนะทำออฟฟิศทำอะไรนะเพราะว่า ตอนนี้ก็ ยังเสียภาษีอยู่ในฐานของพลดพลงนะเดี๋ยวนะเขาเรียกอะไรพลด9194นะผมเสียภาษีเป็นภาษีบุคคลอยู่ตอนนี้ก็ กำลังจะ พยายาม ที่จะ เป็นบริษัทจะได้เสียภาษีในนามของบริษัทนะในนามของบริษัท พงดนะพงด91นะอ่ะพอผมเสียภาษีถูกต้องแล้วก็ เขาเรียกอะไรว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เสียภาษีถูกต้องนะขายพระแล้วก็ต้อง เสียภาษีกำไรพระก็ไม่ได้มากหรอกครับพี่นะแต่ว่า มันก็ต้องยื่นภาษีเพราะว่ามันมีการโอนเงินเข้าเงินออกตลอดอ่ะเอาเป็นว่าใครสนใจพระเครื่องชุดนี้นะติดต่อผมเพชรพิจิตรตามรายละเอียดด้านล่างนี้นะฮะผมบอกเลยว่าพระดีพระสวยนะผมบอกว่านำเสนอทุกอย่างนะด้วยความรู้ความสามารถ เท่าที่ผมจะพอที่จะมีนะแล้วก็นำเสนอทุกเรื่องทุกราว เป็นความจริงนะผมบอกเลยว่าคอนเทนต์ผมเป็นคอนเทนต์จริงๆไม่มีคอนเทนต์ขยะที่สร้างหรือว่าปั่นกระแสในวงการพระเครื่องนะเพราะฉะนั้นการซื้อขายของผมการเหมาของผมนั้นบางอย่างต้องเป็นความลับนะครับพี่นะเพราะว่าบางทีเนี่ยบางท่านเนี่ยพี่ไม่อาจจะไม่เชื่อเลยก็ได้ว่าพระที่ผมเอามาขายให้กับทุกท่านเนี่ย บางคนเนี่ยเป็นคนดังแบบ ระดับที่เอ่ยชื่อไปแล้วคนต้องรู้จักแน่นอนนะเพราะว่า แต่อันนี้คือต้องสงวนสิทธิ์ไว้นะเพราะว่าคนเล่นพระพวกนี้ เรามีกลุ่มเรามีเครือข่ายถ้าผม <coughs> ไม่มีกลุ่ม หรือไม่มีเครือข่ายเนี่ย ผมคงจัดตั้ง เป็นบริษัทไม่ได้นะเป็นบริษัทไม่ได้เพราะว่าฉะนั้นแล้ว6ช่องทางในการติดต่อของเพชรพิจิตรเนี่ย มันมีหลายช่องแต่ผมจะเอามาบอกนะผมจะมีช่องหลักๆของผมอยู่เนี่ย ประมาณ2ช่องนะเพราะว่าแต่ช่องอื่นๆอาจจะเป็นช่องของลูกน้องนะก็ต้องคอยดูกันไปนะฮะขอบพระคุณทุกท่านนะที่สนับสนุนเพชรพิจิตรนะวันนี้เพชรพิจิตรต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ